สามพ่อแม่ลูกขับรถฟอร์จูเนอร์จากกรุงเทพจะไปอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีเกิดวูบหลับในจนรถเสียหลักชนขอบทางพลิกคว่ำบนถนนมอเตอร์เวย์ช่วงทางเบี่ยงออกถนนไปอำเภอบ้านบึงตำบลหนองรีทำให้การจราจรติดสะสมยาวหลายกิโลเมตรกู้ภัยช่วยเหลือนำผู้ที่ติดอยู่ในรถซึ่งได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนำส่งโรงพยาบาล พบศพชายวัย ยี่สิบหก ปีถูกฝังกลางร่องน้ำในสวนติดกับไร่อ้อยบ้านเฉลาสงตำบลซับพระยาอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์พบเชือกไนล่อนและรอยรัดคอมัดมือไขว้หลังคาดเสียชีวิตมา แปดถึงสิบ วันเจ้าของสวนเผยก่อนเดินเข้าสวนเห็นหลังลางๆมั่นใจว่าเป็นคนแม่เผยลูกหายไปสิบวันตำรวจสภ.หนองไทรเร่งติดตามตัวคนร้าย สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยเชิญผู้แทนสายการบินไทยเวียตเจ็ทชี้แจงข้อเท็จจริงกรณียกเลิกเที่ยวบินเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมทำให้ผู้โดยสารสามร้อยคนได้รับผลกระทบไม่สามารถเดินทางได้เบื้องต้นพบเหตุจากการดีเลย์การยุบรวมไฟลท์และการออกเลขที่นั่งซ้ำกันทำให้ผู้โดยสารเกินจำนวนที่นั่ง